แถลงการฉบับที่ 1 หยุดระบอบชินวัตร ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสิน พ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ก็ปรากฏว่าในคืนวันเดียวกัน ได้มีแกนนำพรรคการเมืองต่างๆเดินทางไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้า ซึ่งเป็นที่พักของนายทักษิณชินวัตรตามการแจ้งแก่กรมราชทัณฑ์ว่าเป็นที่พักในขณะที่ได้รับการพักโทษ หลังจากที่แกนนำพรรคการเมืองต่างๆได้เดินทางไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้าเพียงวันเดียว วันที่ 15 สิงหาคม 2567 พรรคร่วมรัฐบาลได้มีการแถลงข่าวร่วมกันว่าจะเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวนายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย ความจริงจึงเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมว่าคนที่คอยจัดการ สั่งการครอบงำรัฐบาลที่แท้จริงคือนายทักษิณชินวัตร ซึ่งขณะนั้นยังคงเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษจากข้อหาทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยอยู่ การปรากฏตัวขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ของนายทักษิณชินวัตร ที่ได้แสดงวิสัยทัศน์ประเทศรวมถึงการกล่าวถึงนโยบายรัฐที่เป็นการกล่าวต่อเนื่องจากนโยบายเดิมของนายเศรษฐาทวีสิน ทำตัวเสมือนตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่บุตรสาวนางสาวแพทองธารชินวัตรเพิ่งได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2567 เท่ากับเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณ ระบอบชินวัตรขึ้นมาใหม่ในการเมืองไทยโดยมีนายทักษิณชินวัตรคอยครอบครองนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีอีกชั้นหนึ่ง การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรก็เป็นบทสะท้อนให้เห็นถึงการคำนึงถึงแต่เครือญาติคนใกล้ชิด เหมือนที่นายทักษิณให้บุตรสาวเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการสืบทอดอำนาจแก่พวกพ้องของตน เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยกองทัพธรรมศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเป็นองค์กรภาคประชาชนที่ติดตามกรณีที่นายทักษิณได้ทำลายกระบวนการยุติธรรมโดยไม่เข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียว และติดตามนโยบายนายเศรษฐาทวีสินที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง การเข้ามารับตำแหน่งของนางสาวแพทองธารชินวัตรจึงเป็นการรับตำแหน่งต่อเนื่องในนามพรรคเพื่อไทยที่มีนโยบายเดียวกันกับนโยบายรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน เราจึงขอแถลงว่า 1. เราจะติดตามตรวจสอบ รัฐบาลต่อเนื่องระบอบชินวัตรอย่างเข้มข้นเนื่องจากเราเห็นว่านี่เป็นการสืบต่ออำนาจจากรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินที่เราได้ติดตามตรวจสอบนโยบายและไม่เห็นด้วยกับหลายนโยบายก่อนหน้านี้ 2. เราจะติดตามเร่งรัดให้มีการตรวจสอบกรณีที่มีข้าราชการร่วมการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการไม่บังคับโทษให้นายทักษิณชินวัตรเข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรี เราเกรงว่าอำนาจรัฐจะเข้าไปแทรกแซงกดดันข้าราชการให้ได้ช่วยกันทำลายหลักฐานทำลายข้อเท็จจริงทางคดีซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งต้องเรียกข้าราชการและเอกสารทางการแพทย์มาตรวจสอบ 3. เรายังติดตามคัดค้านนโยบายที่จะเป็นนโยบายรัฐต่อเนื่องเช่น เราคัดค้านนโยบายบ่อนคาสิโน เราคัดค้าน การนิรโทษ แบบสุดซอยเราไม่เอานิรโทษกรรมผู้กระทำผิดตามมาตรา112ไม่นิรโทษให้ผู้กระทำผิดในคดีทุจริตคอร์รัปชัน ไม่นิรโทษคดีอาญาร้ายแรง เราคัดค้านนโยบายแจกเงินดิจิตอล 4. เราไม่เห็นด้วยที่การเมืองไทยกำลังกลับไปสู่ระบบญาติกาผูกขาดโดยคนไม่กี่ตระกูลที่คอยครอบงำแทรกแซงสั่งการซึ่งอาจนำไปสู่การทุจริตในระบบพวกพ้อง และเป็นการให้คนที่มาบริหารประเทศไม่ตรงกับความสามารถแต่เป็นการแบ่งโควต้ากันตามตระกูล ซึ่งไม่นำมาสู่การปฏิรูปการเมืองอย่างแท้จริง 5. เรายังเดินหน้าเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความปฏิรูปประเทศไทยอย่างแท้จริง และขอประกาศให้พี่น้องทราบว่าเรายังติดตามนโยบายของรัฐ วันอังคารที่ 17 กันยายน 2567 เราจะพร้อมกันที่ทำเนียบรัฐบาล ขอแสดงความนับถือ 7 กันยายน 2567 อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแยกคอกวัว เมื่อเดินทางออกมาสู้ อย่าไปย่อท้อกับเส้นทาง อย่าไปหวั่นไหวกับคนที่คอย กล่าวโจมตีจงมุ่งมั่นในเจตนารมณ์เดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยของประชาชนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันในรอบค่ำครับขอบพระคุณครับ